ไปกันต่อในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีนะคะสำหรับชุมชนทรายขาว ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนค่ะ ต้นแบบทางด้านของสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ และอีกหนึ่งความสำเร็จของการดำเนินงานโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยม มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนด้วยค่ะ โดยรัฐมนตรีนะคะประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก รายละเอียดจะเป็นอย่างไรรับชมจากรายงานกันค่ะ พื้นที่ตำบลทรายขาว อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี เป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง ต้นแบบชุมชนท่องเที่ยวที่ประสบความสำเร็จ มีของดีมากมายครบเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนทรายขาวคุณภาพระดับ 5 ดาว ติด top five ระดับประเทศ ผลิตภัณฑ์แปรรูปกล้วยหิน ส้มแขก ผ้าทอลายจวนตานีที่โดดเด่น สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงชุมชนสองวิถีไทยพุทธและไทยมุสลิม ที่อาศัยอยู่ในชุมชนมายาวนาน พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันมากว่า100 ปี การลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานในโครงการสร้างความรักความเข้าใจ ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม ของนายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น ได้มีการพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และได้เข้าเยี่ยมบูธแสดงสินค้าโอท็อปรวมถึงหน่วยงานภาครัฐที่จัดนิทรรศการให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ และได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก
อร่อยอร่อยนะคะ
ยุทธศาสตร์ที่สำคัญนำไปสู่การต่อยอดพัฒนาสู่ความยั่งยืน สามารถที่จะผลักดันตามแผนเศรษฐกิจฐานราก โดยอาศัยเครื่องมือที่ครอบคลุม 5 มิติ คือกลไกการจัดการแบบมีส่วนร่วม การส่งเสริมเศรษฐกิจสังคม คุณภาพชีวิต การฟื้นฟูมรดกทางวัฒนธรรมประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น การจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม และสุดท้ายคือการบริการและความปลอดภัย เพื่อนำไปสู่การพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนต่อไป ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดยะลา